นกควรปล่อยกรงบินยังไงครับ <coughs> อ่านกควรปล่อยกรงบินยังไง นก การการปล่อยกรงบินของนกคือช่วยให้นกมันสดใช่ไหมช่วยให้นกมันแข็งแรง อ่ากระดูกเอ็นข้อเข่ากล้ามเนื้อปอดระบบหายใจของนกเนาะรวมถึงกล้ามเนื้อส่วนต่างๆปีกอะไรพวกเนี้ยนกมันจะแข็งแรงเกิดจากการบินทีเนี้ยไอการบินเนี่ย เราก็ต้องสังเกตนกเราด้วยว่าเวลาเราปล่อยบินมันบินไหม <laughs> นกบางตัวปล่อยพอปล่อยเข้ากรงปุ๊บไปนั่งอะไรนะ ไปนั่งอยู่คอนอ่ะไม่ขยับอ่ะปล่อยกรงบินจริงแต่กูไม่บินอ่ะ <laughs> นั่งคอนอ่ะ <laughs> ก็ต้องไล่นะเออต้องไล่อ่าถ้ามันไม่บินก็ต้องไล่แต่ถ้านก นกฟิตฟิตอ่ะนกพวกวิ่งร้องเนี่ยเวลาปล่อยปุ๊บแทบไม่ต้องไล่หรอกไม่ต้องไล่เลยแหละนกผมอ่ะพอไปปล่อยปุ๊บก็ไปเลย นะ ไปกลับไปกลับของมันเองเดี๋ยวก็ร้องเดี๋ยวก็เล่นของมันเองนั่นคือนกตัวเนี้ยนกที่มันฟิตอยู่แล้วนกที่มันดุนกที่มันชอบวิ่งเนี่ย พวกนี้จะปล่อยกรงง่ายปล่อยกรงบินไม่ต้องไล่ไม่ต้องดูส่วนนะ ส่วนไอ้นกที่ไม่ค่อยบินเนี่ย เราก็ต้องไล่ต้องปล่อยไอ้ต้องต้องไล่มันทีเนี้ยปล่อยกรงบินผมอะนะผมจะปล่อยกรงบินอาทิตย์ละประมาณสี่วัน ประมาณประมาณสี่วันบางทีถ้ามีเวลาก็ปล่อยห้าวันก็ปล่อย ปล่อย ปล่อยหลังแข่งสมมุติผมแข่งวันอาทิตย์อ่าวันเสาร์ผมไม่ปล่อย วันอาทิตย์ผมไม่ปล่อยเพราะไปแข่งวันจันทร์ผมไม่ปล่อยผมจะปล่อยอังคารพุธพฤหัสศุกร์ สี่วัน แต่บางทีวันจันทร์ผมก็จะปล่อยอ่าปล่อยบ้างนะ เพราะอะไรผมถึงปล่อยแค่นั้นเพราะวันเสาร์เนี่ย สมมุติเราแข่งวันอาทิตย์วันเสาร์เราให้มันพักครับให้มันพักวันอาทิตย์ไปแข่งอยู่แล้ววันจันทร์ให้มันพัก นกที่ฟิตฟิตอยู่เนี่ยเราปล่อยปุ๊บนะ มันไปเลย นะ มันไปของมันเองมันก็แทบไม่ต้องไล่แล้วก็ปล่อยแค่แป๊บเดียวเนี่ยถ้าปล่อยมันนานๆเนี่ยนกมันยิ่งวิ่งเยอะมันฟิตเยอะพอขึ้นราวมันก็จะวิ่งเยอะ ตรงนั้นอ่ะเราก็ปล่อยน้อยๆหน่อย ส่วนแอร์ เราให้แค่ปล่อยให้มันแค่มีความสุขแค่นั้นเองได้ไปอยู่ที่กว้างๆโล่งๆเนาะ แล้วก็ <coughs> ส่วน นกที่ ไม่ค่อยวิ่งไม่ค่อยนั่นเราไล่มันเยอะๆหน่อย ไอ้ปล่อยนานไม่นานเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการไล่ของเราด้วยนะถ้าเราปล่อยนานเราไม่ไล่มันอ่ะก็ไม่มีประโยชน์ก็แค่มีความสุขของมันไปสบายๆชิวๆแต่พอเราเริ่มไล่เนี่ย พอเราเริ่มไล่นกมันจะเหนื่อย ส่วนจะไล่เท่าไหร่นะครับ ผมบอกไม่ได้หรอกว่าต้องไล่เท่าไหร่นะครับว่ามันต้องกี่รอบขึ้นอยู่กับนกเนาะ แต่สิ่งที่เราต้องสังเกตเวลาเราไล่นกอ่ะอย่าไปฝืนมันเยอะ คือเวลาไล่ไปปุ๊บเนี่ย เราไล่สักสิบรอบอ่ะสักสิบรอบ พอสิบรอบให้มันเริ่มหน้าอกกระเพื่อมกระเพื่อมเริ่มหอบเริ่มอะไรเนี่ยเราต้องพักมันก่อนนะ พักมันก่อนพักมันสักพักแล้วก็ไล่ใหม่ถ้าสิบรอบมันยังหอบก็ต้องพักก่อนแล้วก็ไล่ใหม่ หลังจากนั้นเนี่ย พอวันนี้โอเคมันเหนื่อยแค่นี้เราก็พอละแล้วก็ปล่อยให้มันนิ่งๆให้มัน หายใจสะดวกสบายของมันมีความสุขของมันแล้วก็เก็บ พรุ่งนี้ปล่อยใหม่ พอไล่สิบรอบสังเกตซิถ้ามันไม่หอบไม่อะไรอ่ะ นะครับ ปล่อยไล่ให้บินเยอะขึ้นสักยี่สิบรอบก็ได้แล้วก็สังเกตมันนี่คือการค่อยๆค่อยๆเพิ่ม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 การบินของนกนะโดยไม่ฝืนสังขารนกโดยไม่ฝืนร่างกายนกไม่ให้มันเหนื่อยเกินนะ ตรงนี้นะครับ <coughs> ไอเสือบอกผมไม่ได้ปล่อยกรงบินนะครับไม่เป็นไรนกแต่ละตัวมันมันชอบไม่ชอบไม่เหมือนกันเนาะถ้าไม่ปล่อยแล้วเล่นดีนกบางตัวก็ไม่ปล่อยอยู่กรงพักสิบเก้าซี่ไม่ปล่อยเลยบางตัวเขาก็เลี้ยงงั้นเพราะนกถ้าปล่อยเยอะนกเขาวิ่งเยอะอืมบางตัวก็ให้อยู่แค่กรงพักให้แค่อยู่กรงกว้างๆแล้วก็ไปแข่งก็แข่งได้ดีคือเรา สิ่งที่เรา จะรู้ว่านกเราปล่อย ควรปล่อยนานหรือปล่อยน้อยเนี่ย ดูที่การแข่งบนราวนะถ้านกเราปล่อยน้อยแล้วเราไปนั่งหมดแรงบนราวเราก็ต้องปล่อยให้เยอะขึ้นบำรุงอาหารบำรุงวิตามินให้เยอะขึ้นตากแดดให้เยอะขึ้นแต่ถ้านกมันพอบนราวเนี่ย มันฟิตมันวิ่งมากก็ปล่อยให้น้อยลงหรือไม่ปล่อยก็ได้แล้วก็ไปลดเรื่องอาหารลดเรื่องแดดลดเรื่องวิตามินไปนี่คือต้องวัดนกแต่ละตัวนี้มันมันไม่เหมือนกันครับ